สวัสดีครับ ก็จะมารีวิวลู่วิ่งนะครับ ตัว แซด แปดพัน นะครับ ตัวนี้ option และหน้าจอและขนาดความกว้างของสายพานและก็ความยาวนะครับ มาดูกันนะครับว่า มีข้อดีอย่างไรนะครับ และเหมาะสมกับราคาที่ลูกค้าซื้อไปหรือไม่นะครับ เออเอาตลับเมตรพี่ดิ ตลับเมตร ตลับเมตรอยู่นั่นนะ
ความยาว
อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ดูความกว้างก่อนนะครับ ความกว้างของตัวนี้วัดขนาดสายสายพานความกว้าง
สายพาน หกสิบ
นี่นะครับ อยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูความยาวกันนะครับนู่นเลย วัดสุดกันเลย เอาแค่สายพาน อันนี้ความยาวของสายพานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ช่วงที่เสียบไฟพี่ไหนได้เสียบไฟ ตรงที่ขึ้นนะครับ ก็จะมีที่เหยียบตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับครับ แข็งแรงมากนะครับ ที่เหยียบตรงนี้นะครับจะขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างเครื่องที่ค่อนข้างที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ใหญ่หนามากนะครับ ดูนะครับ ถ้าไปเรียงกับรุ่นอื่นๆตัวที่ขายหน้าร้านเห็นไหมครับ จะแตกต่างกันมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องใกล้ๆกันเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้เหยียบตรงนี้นะครับ นี่นะฮะครับผม ออปชั่นหน้าจอฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับกำลังจะเสียบไฟอยู่นะครับ นี่เป็นตัววัด heart rate ชีพจรอัตราเต้นของใจของเรานั่นเองนะครับ ด้านข้างราวจับได้นะครับ ไม่ต้องกลัวตกนะครับ นี่นะ ดีไซน์ในเมืองไทยค่อนข้างที่จะมีนำเข้ามาสองบริษัทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีสองรุ่นนะครับ รุ่นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อดูทีวีดูหนังได้นะครับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ธรรมดานะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อระบบ Android ได้นะครับ ถ้าเป็นระบบ Android ก็ค่อนข้างที่มีปัญหานิดนึงนะครับ ถ้าเป็นระบบ Wi-Fi ของลูกค้าไม่ค่อยดีนะครับ การใช้งานมันก็ไม่ค่อยเสถียรนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอสวยอลังการมากเลยนะครับ หน้าจอเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีบอกนะครับระยะทางนะครับ เวลาในการเล่นของเรานะครับ อันนี้เป็นตัว incline ความชันนะครับ ตัวนี้เป็น speed นะครับ นี่ตัววัด heart rate แคลอรี่นะครับ มีโปรแกรมในการเล่น มีพัดลมนะครับ ผมมี speed และขั้นตอนนะครับ มี incline และขั้นตอน สามารถกดสั่งงานตรงนี้ได้เลยนะครับ สัญญาณ สัญญาณจะมีไฟทุกตัวเลยนะครับ ไม่ติดอะปลั๊กไม่ดี
ปลั๊กร้อนไม่ดี ต้องไปบีบ เป็นกับปลั๊ก ได้ปะ
ได้นะ เวลาจะนับถอยหลังสามวินะครับนี่ฮะเราตั้งตัวทันนะครับเครื่องทำงานแล้วนะครับ ไฟไม่ค่อยดี สตาร์ทนะครับ นี่เครื่องทำงานแล้วนะครับ สายพานหนาสูงที่สามมิลนะครับ อันนี้เป็นพัดลมช่องระบายพัดลมนะครับค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ได้สาม step ตามไฟเลยนะครับ นี่นะครับลมเป่าวุ้งๆเลยนะครับ ดับพัดลมนะครับ ส่วนโปรแกรมในการใช้งานนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นตัว safety ความปลอดภัยนั่นเองนะครับ มี option ครบหมดเลยนะครับนี่ฮะโปรแกรม manual ใช้รูปแบบโปรแกรมก็ได้นะครับ ครบหมดเลยนะฮะหน้าจอระบบ แอล อี ดี อย่างนี้นะฮะถ้าใช้โปรแกรมนะครับ เราก็กดคำว่าโปรแกรมนะครับนี่ฮะโปรแกรมนะครับนี่ฮะ distance นะฮะตั้งระยะทางนะฮะ carry นะครับ โปรแกรมที่หนึ่งนะครับโชว์รูปแบบโปรแกรมแบบนี้เลย โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมที่สองก็จะโชว์กราฟิกแบบนี้นะครับ โปรแกรมที่สามก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช้าเร็วช้าเร็วช้าเร็วนั่นเองนะครับ โปรแกรมที่สี่แบบนี้นะครับ เร็ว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 ไปสุดๆแล้วก็ช้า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 แล้วก็เร็วเร็วเร็วแล้วก็ช้านะครับ นี่เหมือนกันนะครับ ช้าเร็วช้าเร็วนะครับ มีโชว์โปรแกรมครบเลยนะฮะแปดโปรแกรมนะครับ ตั้งเวลาในการเล่นได้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอบอกค่าทุกอย่างเลยนะครับผมนะโปรแกรมก็มีโชว์ครบหมดเลยนะครับ นี่เป็น speed และขั้นตอนนะ กดห้าโอเค ความเร็วจะทำงานที่ห้าเลยนะครับ นี่ครับหน้าจอดีไซน์ค่อนข้างที่ว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ในการยืนที่เรามองนะครับค่อนข้างเด่นชัดมากนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ใครอยากเห็นด้านหน้านะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะไปตั้งอลังการแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความชันกันนะครับ จ้าจ้ามา speed แล้วก็ความชันพี่จ้า เดี๋ยวมาดูความชันสุดกันนะครับ ว่าเครื่องตัวนี้ความชันขนาดไหนนะ ส่วนตัวข้างเป็น เอ็กซ์ แปดพันสอง นะครับนี่ก็ขายดีน่าดูนะครับ
กดความชันเลย
ก็สตาร์ทเออสตาร์ทก็ความชันสุดเลย นี่นะฮะความชันขึ้นแล้วนะครับ
สิบห้าแล้ว
สุดเลย
ตัวแรก
กำลังขึ้นนะครับ ยังไม่สุดนะครับ ปล่อยเลย เดี๋ยวยังขึ้นไม่สุดนะครับ สวัสดีครับ
มาดูลู่วิ่ง
ครับ
โทรมาเมื่อเช้าติดใครไม่รู้
อ๋อ จิตผมเองครับ เดี๋ยวคุยกับพี่เขาได้เลยครับผม
รุ่นครับ
ครับ
เออมันขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
พี่เขาคุยกับครูไปแล้ว เก้าห้าสามหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เป็นรุ่นนี้ครับเก้าสามหนึ่งครับผม
นี่นะครับ สุดแล้วนะครับ
ใช่ก็สองจุดห้าครับผมหน้ากว้างอยู่ที่สี่จุดห้าครับตรงนี้
ค่อนข้างที่สูงมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ สูงมากนะครับ สมจริงมากนะฮะ อลังการนะครับ
ของพี่เขาราคาเท่าไหร่
หมื่น หมื่นแปดพันเก้าร้อย
เป็นพันเก้าบาท แล้วก็จะมีเป็นรุ่นนี้ครับผมรุ่นนี้เป็นมอเตอร์สามแรงเอ้ยสามจุดห้าเลยนะพี่
ดูเหล็กนะครับใหญ่มากนะ หนามากเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ
ตัวนี้ก็
เหล็กใหญ่มากนะครับ
ขายโต อยู่ที่ หมื่น